วิธีรับ skin โซนิกในใน Hasune Miku Project ดีว่า ก่อนที่จะไปรับ skin นะครับ กรุณากดไลค์กดอะไรก็ได้ที่คุณเท่าที่กดได้นะครับ อย่างแรกนะครับ ก็ไปตรงเพลงแรกของ Hasune Miku แล้วก็ปรับเป็นโหมด normal แล้วก็เล่นครับ หรืออีกวิธีหนึงก็คือเห็นแต้มด้านบนไหมครับ ก็ซื้อเลยครับจบง่ายๆ easy แค่นี้ก็ได้แล้ว skin มิกุในร่างโซนิกไม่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 พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นแล้วความจริงคือโซนิกอยู่ในร่างมิกุ นี่แหละเฟี้ยว
你。